วิศิษฏ์หนุ่มข้าราชการชั้นโท สังกัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ผู้นิยมชมชอบสะสมของเก่า เดินทางมาดูงานที่ตลาดน้ำอโยธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระหว่างที่วิศิษฏ์ยืนชมการแสดงอาวุธโบราณอยู่นั้น ก็เกิดเหตุการณ์ผีเข้านักดาบไล่ฟันผู้ชม ผู้ชมวิ่งหนีแตกตื่น แพรวพรรณลูกสาวข้าราชการระดับสูงที่มายืนชมการแสดงอยู่ด้วย นักแสดงดาบพุ่งเข้าหาแพรวพรรณ วิศิษฏ์กระชากหญิงสาวให้พ้นคมดาบ และเอาตัวปกป้องแพรวพรรณ ในวินาทีที่ผีร้ายจะฟันใส่ร่างของชายหนุ่ม นางฟ้าแสนสวยก็ปรากฏกายใช้ฤทธิ์เดชที่สูงกว่า สยบวิญญาณผีเร่ร่อน จนหลุดออกจากร่างนักแสดงดาบ ช่วยชีวิตวิศิษฏ์และแพรวพรรณได้อย่างหวุดหวิด วิศิษฏ์ได้สติ นางฟ้าตนนั้นหายวับไปเสียแล้ว แพรวพรรณเกิดความประทับใจในตัววิศิษฏ์ที่กล้าเอาชีวิตเข้าปกป้องเธอ แต่ยังไม่ทันได้พูดคุย แพรวพรรณก็ถูกมารดาโทรตามตัวให้รีบกลับไปดูพ่อที่ความดันขึ้นอย่างกระทันหัน ยังมีเรื่องอื่นอีกมากมาย เข้ามาฟังเรื่องย่อที่ bugaboo.tv อย่าลืมติดตามด้วยนะ